ต่อไปนะพระองค์นี้ทรงเป็นผู้ใกล้ ผู้ได้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิต อบรมปัญญา หรือว่าผู้ที่ละราคะละโทสะละโมหะละบาปละอกุศล เป็นผู้ที่ฉลาดในธรรมได้รับการแนะนำในธรรมเห็นธรรมะของพระอริยเจ้าและปฏิบัติชอบทรงเป็นผู้อยู่ใกล้ต่อชนเหล่านั้นเห็นไหมคนดีอยู่ที่ไหน ก็เหมือนกับอยู่ใกล้พระองค์ถึงร่างกายจะห่างจากพระองค์เป็นร้อยโยชน์พันโยชน์ เขาห่างแต่กายเท่านั้นแหละแต่ใจของเขาไม่ได้ห่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะฉะนั้นคนดีๆจริงๆเนี่ย ชื่อว่าอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเพราะเขามีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญาตามระลึกนึกถึงคุณของพระองค์นั้นเขาใกล้ด้วยใจ ก็เขามีความดีซึ่งใกล้ต่อพระองค์ แต่ถ้าคนชั่วนี้ถึงรูปกายอยู่ใกล้แต่ใจนี่ห่างไกลกันเหลือเกินเหมือนกัน นั้น สรุปข้อที่เจ็ดก็คือพระองค์นี้ทรงอยู่ใกล้ต่อคนดีทั้งหลายคนที่อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาคนที่ละบาปละอกุศลคนที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมปฏิบัติตามแนวทางแห่งพระอริยเจ้า นั้นสรุปแล้วพระองค์ก็อยู่ใกล้กับคนดีคนมีศีลคนมีปัญญานั่นเอง รู้แนวทางแล้วนะว่าถ้าเราอยากใกล้พระอรหันต์เนี่ยทำยังไงทำตัวดีๆเราก็จะใกล้พระอรหันต์ ถ้าอยากไกลไม่ยากนะ ทำลายศีลพักเดียวเท่านั้นแหละโหพระอรหันต์ท่านกลัวนะ ถ้าบอก <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าสัตว์เหล่านั้นโปรดไม่ขึ้นถ้าท่านพระอรหันต์ทั้งหลายเกี่ยวข้องกับสัตว์ทั้งหลายก็เพื่ออนุเคราะห์หวังประโยชน์เกื้อกูลหวังให้สัตว์เหล่านั้นได้รับความสุขได้รับความเจริญ